ภูตพิทักษ์ของเหมาซาน
ครับ
อ่าความเป็นมาของภูตพิทักษ์ก่อนภูตพิทักษ์ของเหมาซานเนี่ยเป็นกึ่งอมนุษย์ กึ่งอสูร
เกี่ยวกับมนุษย์หนึ่งอสูร
อ่าถ้าตามความเชื่อไทยนะ
อืม
คือกึ่งอมนุษย์กึ่งอสูร
อืม
กึ่งอมนุษย์ก็คือมันจะผีก็ไม่ผีจะคนก็ไม่คนจะเทพก็ไม่เทพ
อืม
ไอ้พวกนี้ถูกเรียกว่าอมนุษย์
เอามนุษย์
อ่าส่วนอสูรก็คือมันหนักไปทางเรื่องผีมากกว่าคน
อืม
มืดมืด
มันหนักไม่มืดมันหนักไปทางเรื่อง อ่าร้ายมากกว่าดี
อืม
ค่ะ
อ่ามันก็เลยถูกจัดเป็นอมนุษย์ที่เป็นอสูร
อืม
อ่าก็คือภูตพิทักษ์ของเหมาซานภูตพิทักษ์ของเหมาซานเนี่ยจะถูกอัญเชิญมาในแต่ละครั้งในการทำพิธีของเหมาซานเนี่ย ในกรณีที่ถูกรบกวนโดยวิญญาณแรงๆเช่นถ้าเกิดว่ามีวิญญาณมารบกวนแบบแรงๆเนี่ยเขาก็จะเชิญภูตพิทักษ์ขึ้นมา
อืม
อ่าเพื่อกินวิญญาณ ภูตพิทักษ์เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนกับ อ่าพลังงานเทพไทยๆก็จะคล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวส
ครับ
อ่าคล้ายๆท้าวเวสสุวรรณผสมท้าวกูเวนที่เจียงเรื่องโชคลาภด้วย
อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าภูตพิทักษ์เนี่ยดีทางเรื่องโชคลาภมากที่สุด เพราะว่าการที่เราจะเกิดโชคลาภได้เนี่ยมันจะต้องอยู่กับภูตประเภทนี้ เราจะสังเกตว่ากุมารทองให้หวยแม่นมาก
อืม
เราจะสังเกตว่านางพายเพยผีเผลอนู่นนั่นจะให้หวยแม่นมาก
อืม
อืม
จะให้เกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภดีมาก
อืม
เพราะว่าไอ้พวกวิชาโชคลาภทั้งหลายจะต้องแนวแนวประมาณนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นผีเป็นผู้เป็นพายเนี่ยมันจะชั้นต่ำบางทียังให้โทษ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกอมนุษย์ชั้นสูงอย่างพวกท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่มีโทษใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ใช่
แต่การที่จะได้โชคจากเขามาก็ยากมาก เขาต้องแบบให้แบบ ตรงจริตเขาจริงๆเขาถึงจะให้มาเหมาซานเนี่ยก็มีภูตประเภทนี้เหมือนกันเรียกว่าภูตพิทักษ์ อ่าภูตพิทักษ์เนี่ยคือเขาก็จะมีคุณวิเศษต่างๆมากมายถ้าอย่างในฮูเนี่ย อ่าอย่างในฮูเนี่ยโชว์เลยโชว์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 แจ็คเนี่ยอ่าอย่างในฮูเนี่ย ที่ที่เขาถือสองข้างเนี่ยเป็นห่อยา อืม อันนี้เป็นห่อยา
สีแดงสองข้างซ้าย
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นเป็นห่อยาที่เขาถือเนี่ยเขาถือห่อยาสองข้าง
ขวา ครับ
อ่าเจตนาแห่งการทำฮูผู้พิทักษ์เนี่ย คือเอาเอายาเอายามาแก้ยา
เอายามาแก้ยา
อ่าก็คือเขาเชื่อว่าการเกิดโรคระบาดเนี่ยเกิดจากการวางยาของพวกอสูร
อืม
หรือภูตผี
อืม
ที่มาวางยาให้คนตายอะไรเงี้ยอ่าความเชื่อนี้ก็จะคล้ายๆคนไทยของของจีนก็คล้ายๆคนไทย
อ๋อ
ภูตพิทักษ์เนี่ยก็เลยเขาก็จะมียารักษา ของเขาเนี่ยเขาจะมีทั้งอาวุธมีทั้งยามีทั้งของวิเศษและแต่จะอัญเชิญมาเป็นเป็นอะไร
แบบไหน
อ่าแต่ภูเนี่ยหนักไปทางเรื่อง ยาวิเศษ
การรักษา
อ่ายาหนึ่งคือยาคืนชีพ ในในหอเนี่ยหอเนี่ยซ้ายมือเนี่ยฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งเนี่ยฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นจะเป็นยาคืนชีพ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นยาคืนวิญญาณ
อื
ถาม
ม
อืม
ว่าทำไมชีพกับวิญญาณมันไม่เหมือนกันเหรอถ้าเป็นวิชาจีนเนี่ยเขาเชื่อว่า สรรพสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยเกิดจากสามวิญญาณจิตและเจ็ดวิญญาณกายที่เราพูดเสมอ
ค่ะ
ในนั้นชีพก็คือร่างกายวิญญาณก็คือวิญญาณ
อืม
อ่าถ้าคืนชีพก็คือคืนร่างกายให้มีลมหายใจแต่บางทีอาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทราอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นให้คืนวิญญาณไปด้วย
อ๋อ
อ่าก็คือจะมีความสมบูรณ์มากการที่มีฮูผู้พิทักษ์เนี่ย
ค่ะ
อ่าที่เขียนขึ้นมาเนี่ยก็คือเกิดจาก สถานการณ์ที่เราเจอกันปัจจุบันนี่แหละเป็นหลักและที่สำคัญคือตัวผู้พิทักษ์เนี่ย
อืม
ยังดีทั้งเรื่องเงิน เพราะว่าเป็นตัวที่ให้กำเนิดพลังงานธาตุทองไง
อืม
ใช่
คือพลังงานโชคลาภดินทำไมดินถึงให้กำเนิดทองแล้วทำไมทองถึงเป็นโชคลาภ
อืม
อืม
ทองจะไม่มีโชคลาภเลยถ้ามันไม่มีพลังและถ้ามันไม่ได้พลังงานจากดินที่เป็นวิญญาณมันก็ไม่มีพลังเหมือนกัน
นักดิน
โอ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือมูลเหตุของทำไมหูผู้พิทักษ์เนี่ยถึงดีทางเรื่องโชคลาภมาก
้
อืม
เพราะว่ามันเป็นหูที่ส่งผลพลังงานธาตุทองให้มีพลังโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภเลย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหูเขียนมือ
ครับ
อืม
ที่เราทำขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ด้วยการที่เป็นหูเขียนมือเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการทำนานแล้วก็
ใช่
มันจะให้ทุกคนก็เป็นไปไม่ได้
โชว์
อืม
อ่ามันจะให้ทุกคนก็เป็นไปไม่ได้แล้วก็ผนวกกับว่า เราก็คิดอยู่หลายตลบอ่ะเฮ้ยเราจะทำหูผืนเล็กดีไหม หูผู้พิทักษ์ผืนเล็กดีไหมแล้วมันก็เหมือนกับเป็นข่าวเคราะห์ของสมาชิกรายการประดับสยาม
เท้าเคาะ
เออเพราะว่าผ้าไม่มี
ใช่
อ๋อผ้าไม่มีอีก
ถ้าไม่มีค่ะ
เออผ้ามันไม่มีเพราะเราผ้าของเราที่ทำหูเนี่ยเป็นผ้าเฉพาะเลย
อ๋อ
ซึ่งเราสั่งร้านนี้ร้านเดียวแล้วเขาก็จะสั่งมาให้เฉพาะเราด้วย
หมายหมายความว่าผ้าที่จะทำหูเนี่ยไม่ได้ผ้าทั่วไป
ไม่ได้มีทั่วไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้ร้านเนี่ยทั้งกรุงเทพมันมีร้านเนี่ยนำเข้ามาร้านเดียว
อืม
แล้วเราก็ไปสั่งมันแล้วมันก็ไม่มีมันบอกอาจารย์ไม่มีเลยแล้วก็เอาเข้าไม่ได้ด้วย
อืม
เพราะว่ามันโควิดเข้าไปเย็บ
โควิด
ใช่
ผ้า
อืม
เขาไปเย็บ
ทำ
หน้ากาก
แมส
แมสทำ
กันหมด
หมด
แมส
อ่าเขาก็เลยไม่สามารถเอาผ้าส่งมาให้เราได้เราก็เลยทำหูผู้พิทักษ์อะไรให้สมาชิกไม่ได้
ไม่ได้
อ่าทำหูพิทักษ์ผู้พิทักษ์ให้สมาชิกไม่ได้คราวนี้ปัญหามันก็ ถ้ามันทำหูผู้พิทักษ์ไม่ได้เราจะช่วยทุกคนยังไง
อืม
เพราะอย่างทุกวันเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนอกจากโรคระบาดแล้วนอกจากเรื่องปัญหาต่างๆแล้วเนี่ย
เศรษฐกิจ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงินในกระเป๋าของทุกคน
เงิน
ก็คือทุกคนอยากได้เงินอ่ะพูดง่ายทุกคนต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
มีเงินในการหล่อเลี้ยงชีวิต
ใช่ครับ
เราก็เลยไอ้หาทำยังไงดี ก็เลยไปคุยกับช่างที่ทำพระให้เราคือเป็นคนปั้นพิมพ์ปั้นอะไรให้เราเนี่ยเราก็เอาหูผู้พิทักษ์ให้มันไปบอกเฮ้ย เอาเนี่ยทำเป็นวัตถุมงคลได้ไหมแต่มึงต้องทำเป็นเนื้อว่านเนื้อผงอย่างเดียวนะเพราะว่ามันถึงจะมีชนวนมวลสารตามตำราเราได้
ครับ
แล้วเราก็คุยกับมันเฮ้ยถ้าเกิดกูทำเป็นเนื้อผงเนี่ยกูจะใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้ไหม
อืม
มันบอกคำเดียวมันบอกมาเลยยากมากนะอาจารย์ถ้ามันจะทำอ่ะ ยากมากแล้วก็บอกยากมากนี่คือยังทำได้ใช่ไหม มันก็ยากแหละแต่น่าจะทำได้ก็เลยใช้ระยะเวลาค่อนข้างทำมานานพอสมควร
ค่ะ อืม
จนกลายมาเป็นอันนี้ให้ถือเลย ให้ถือ นี่จะกลายเป็นอันนี้ อันนี้คือกลายไปเป็นหูผู้พิทักษ์
ภูพิทักษ์
ใช่ อันนี้เป็นหูผู้พิทักษ์ ก็คือถอดจากตัวกลางอันนี้ แต่ไม่ถือถุงยา
อืม อ๋อ
อ่า ไม่ถือถุงยา เป็นปางที่แบบมันชี้ฟ้าก็คือให้ฟ้าประทานลงมา
อืม
ก็คือชี้ขึ้นไปบนฟ้าให้ฟ้าประทานลงมา
ค่ะ
เป็นหูผู้พิทักษ์ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นตาประจำสำนักเหมาซานกับชื่อเราข้างล่าง
อืม
ที่สำคัญคือชนวนมวลสารที่เอามาสร้างเนี่ย เป็นชนวนมวลสารเป็นไปตามตำราแต่บอกผ่านรายการไม่ได้นะ เพราะว่ามันอันตราย เพราะเจอจากหลายคนพูดแล้วว่า มันเอาไปอ้างกันเยอะมาก บางคนก็เสือกพิเรนไปทำจริงด้วยแล้วมันรู้ไม่จริงไง
ถูก ใช่
มันก็เลยทำให้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในวันหน้ากันหลายอย่าง
อืม
แต่เราจะบอกมวลสารที่เราพอบอกได้ เพราะถ้าเกิดคนทะลึ่งเอาไปใส่ก็ยังไม่มีผลร้าย
อาจารย์นิดหนึ่งผมขอขั้นเวลาอาจารย์นิดหนึ่งนะครับมวลสารที่ที่ของเนี่ยสมมติสมาชิกก็ชอบชอบคิดว่ามวลสารอ่าอย่าง หนุมานอาสาหรือ
ไม่เหมือนกันสักอย่าง
ไม่เหมือนกันสักอย่างใช่ไหมอาจารย์เขาสมาชิกบาง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เพราะเห็นสีดำๆเหมือนกันไง
คนอาจจะเห็นสีดำๆเหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ่าโอเค
เหตุผลที่มันดำเนี่ย เพราะว่ามันมาจากมวลสารทั้งล้วนๆเลย
อืม
อืม
คือพอมันเป็นมวลสารล้วนๆมาผสมกันเนี่ย มันเลยไม่สามารถบังคับให้เป็นสีใดสีหนึ่งไปได้
อืม
เพราะมวลสารหลักที่มันเอามาผสมคือว่าน
เพราะอาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่สีอะไรนะทำ
ค่ะ สียาแนว
ไม่ใช่แอร์สียาแนวมาทำไม่ใช่
สียาแนว
ไม่ใช่ว่าเอาสีสันสวยงามโดยใช้สียาแนวหรือสีผสมอาหาร
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันไม่มีคุณวิเศษอะไรเลยนี่ไม่เอาเลย
อืม
อืม
เราเป็นคนไม่เอาแบบนั้น
อืม
และที่สำคัญคือถ้าเราเล่นพระเครื่องเนี่ย วัตถุมงคลที่แพงที่สุดคือเนื้อสีดำ
ใช่
ที่ทำไมเนื้อสีดำถึงแพง เพราะมันเป็นมวลสารล้วนๆ
อื
คนเล่นพระจะ
อืม
ม
รู้กันเลย มันเป็นมวลสารล้วนๆ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าชนวนมวลสารไปตามตำราการทำฮูผู้พิทักษ์
ค่ะ
คือพวกผงขี้เถ้าฮู พวก เอ่อ ผงขี้เถ้าฮูนี่คือต้องของเขาหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่ามึงไปเอาฮูนู่นฮูนี่มาเผาแล้วเป็นขี้เถ้ามาใช้ได้ไม่ใช่นะ มันจะเป็นผงขี้เถ้าที่มาจากฮูที่ทำเพศเทพพิทักษ์โดยตรง
อืม
อ่า เทพพิทักษ์เกิดจากอะไรก็คือต้องเอาฮูได้ทั้งหมดมามาเขียนแล้วก็เผา
มาทำ
และกระดาษแต่ละประเภทหมึกแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันด้วย อ่าก็คือจนได้ฮูผงผงฮูมาเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วก็เอาพวกว่านที่ดีทางเรื่อง อ่า รักษา อ่า เทพรักษาว่านคุ้มภัยว่านอะไรพวกเนี้ยที่มีชื่อเป็นมงคลแล้วก็สรรพคุณเป็นมงคลในเรื่องการคุ้มครองกับโชคลาภ
ค่ะ
เอามาสร้าง แล้วก็ด้วยการที่มันเป็น ผู้พิทักษ์มันก็เลยเหมาะมาก ที่เราบอกว่ามันมีคุณวิเศษเหมือนยักษ์
อืม
อืม
เราก็เลยใช้ดินกากยายักษ์เป็นส่วนผสมเลย
อ๋อ
อืม
อ่าเพราะดินกากยายักษ์มันรักษาโรคด้วย
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นอสูรโดยตรงด้วย
มียา อสูรออสูรเฝ้าอยู่ด้วย
อ่าแล้วก็
ก็ตรงไปเลย
อืม
ดินกากยายักษ์มันเกิดจากการกวนยาด้วย
อ่าใช่ใช่
ใช่
อ่าเราก็เลย
ใช่
อันเนี้ยมันก็เลยข้างๆออกจะออกไปทางดินกากยายักษ์เยอะมาก
อ่าใช่ใช่
อ่า แล้วก็มีชนวนมวลสารอื่นถ้าส่องนี่จะเห็นเยอะแยะเลย
แต่ต้องบอกก่อนว่างานที่อาจารย์ให้ช่างเขาแกะให้อะ
ละเอียดมากละเอียดมากค่าแกะพิมพ์หลาย
ละเอียดมาก ต้อง
ใช่
ตังค์ละเอียดมาก
อ้าวเปล่าดูละเอียดมากคือคือรูปรูปสั้น
อ่า แล้วก็ ที่สำคัญก็คือชนวนมวลสารเนี่ย ยังใส่แร่แร่ที่เป็นต้นกำเนิดของธาตุทอง
ค่ะ
ที่ทำให้เกิดเรื่องโชคลาภเนี่ยลงไปอีกหลายชนิดมากแร่ตัวเนี้ยมันเป็นทั้งตำราไทยกับตำราจีนคือพูดง่ายกูยำหมดอ่ะคือไหนๆจะทำมาแล้วมันต้องเอาให้ดีที่สุดมันก็เลยกลายเป็นแร่ที่ดีทางเรื่องเกี่ยวกับการหนุนดวงเสริมดวงก็ตรงตรงประเด็น
คือทุกองค์ทุกองค์อาจารย์อาจารย์ใส่แร่ด้วย
มีทุกองค์เลยก็คือในเป็นเม็ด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 ส่องเลย
อืม อืม
ส่องเลยมันจะเห็นชัดส่องเลยมันจะเห็นชัดส่องเลยอ่านั่นแหละเราจะใส่แร่ลงไปเห็นชัดเจนในทุกองค์เลยและที่สำคัญก็คือในในพระชุดเนี้ยเราได้ใส่แร่หลวงพ่อทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดลงไป
ได้ใส่ลงไปด้วย
อืม
อ่าก็คือฝังเป็นเม็ดเลยเห็นชัด
ค่ะ
ฝังเป็นเม็ดอยู่ด้านหลังเลย
แร่เห็นจริงจังเต็มเลย
เห็นชัดเจน อ่าแล้วแร่แร่ชนิดนี้นี่เป็นหัวแร่เลยนะไม่ใช่ว่าเศษแร่ด้วยนะ
เม็ดเบลเลอ
ค่ะ
เป็นหัวแร่ที่เราที่เราเก็บขึ้นมาก่อนที่เราจะทำหลวงพ่อทวดอีก
ร์เลยจ้ะ เม็ดยังใหญ่อ่ะ
อืม
อ่าแล้วเราก็ตั้งใจที่จะเอาไปใส่ในวัตถุมงคลสำคัญสำคัญเท่านั้น
ค่ะ
อืม
คือเราก็ดูแล้วว่าผู้ผู้ไอพระชุดนี้ที่เราทำมาเนี่ย
ผู้พิทักษ์
ผู้พิทักษ์เนี่ยสำคัญแล้วมันต้องสูงมากเราก็เลยฝังลงไป
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมันเป็นทางเรื่องเงินใช่ไหม
ใช่แล้ว
นอกจากฝังแร่แล้วเนี่ยเราก็ยังใส่พลอยกิมบ่อเสี่ยงลงไป
พลอย โอ้โห
อยู่ด้านหลังก็คือกินไม่หมดอ่าเป็นพลอยแดงก็คือ
ใสๆ
อื
ทับทิมสยามอ่ะที่
อืม
ม
กินไม่หมดลงไป
ค่ะ
ส่วนทับทิมอันนี้ก็คือเป็นพลอยของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
โอ้โ
อื
ดั้งเดิมเลย
ห
ม
เป็นนี่เป็นพลอยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ดั้งเดิมเลยที่เก็บกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเราก็ถือว่าเสกมาโดยคนที่เก่งทางเรื่องพูดก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่ทำผงพายกุมารโคตรเก่ง
พระพายกุมาร
ถูก
แพงมากแล้วก็เราได้เราก็เลยเออเอาเนี่ยมาเลยมาใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นเพียงแค่แลกกับเม็ดพลอยเนี่ยกิมบ่อเซียนนี่ก็ถือว่าสุดๆๆแล้วนะ
แพงมาก ก็สุดยอดแล้ว ใช่
ถูกต้อง
แต่ความสุดมันไม่จบเท่านั้น
มีอีก
ในพระชุดเนี่ยใครได้ไปเนี่ยเขย่าดูได้เลย
นะ
ข้างในฝังกิ่งทุกองค์
อาจารย์ฝังกิ่งแต่แต่แต่ต้องบอกก่อนนะบางบางอันมันอาจจะติดนะ
อ่า ไม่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 เนี่ยอ่าเนี่ยดีแล้วที่พูดข้างในเนี่ยฝังกิ่งทุกองค์ใครที่
แต่อันเนี้ยได้ยิน
ใครที่เขย่าไม่ดังนะ
อืม
พระองค์ไหนที่เขย่าไม่ดังให้เองนั่งอธิษฐานจิตดีๆแล้วเองเขย่าใหม่
ดังแน่นอน
ดังแล้วก็ยิ่งเองพกยิ่งนานเท่าไหร่ไปนั่นมันจะดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า
จริง คือจริงๆแล้วอาจารย์ให้ไปเอ็กซเรย์แต่ร้านแถวเนี้ย
ใช่แต่ว่าร้านเอ็กซเรย์มันไม่มีใครเอ็กซเรย์เลย
ไม่เออไม่ยอมเอ็กซเรย์ให้คืออาจารย์ให้ดูว่า
ไม่งั้นทุกคนจะเห็นเลยว่าข้างในมีเม็ดกิ่ง
ทุกองค์อาจารย์ฝังของไว้
อ่าฝังของไว้ทุกองค์เลย
อ่าอันเนี้ย
กำลัง
โคตรไฮไลท์ไม่มีใครทำ
ใช่ไม่ อันนี้เป็นพระเนื้อผง
โคตรไฮ
อ่า
กดมือ
ไลท์จริง อืม
อ่าประทับหลัง
ใช่
ฝังของ
อ่า
มีกิ่งด้วย
อุดอีกตอนนี้ยัดเข้าไปข้าง
แต่
อ่ามีกิ่ง
ในอีก
แต่งงตรงมีกิ่งแต่ไม่มีรอยยัดเลยนะ
ด้วย อ่า
อาจารย์ต้องม้วนแล้วกดไงกลมกลมบันกลมแล้วฝังแล้ว
ก็คือ ตามปั้นเป็นกลมๆก็ฝังลงไปแล้วก็
อ๋
ก็ปั๊บเลย
ค่อยๆกดกดกดลงไปอ่าค่อยๆกดลงไป
อ
อันเนี้ยสุดยอดจริง
ใช่อันนี้คือมีกิ่งด้วยนี่ก็คือโคตรเทพ
อืม อันนี้รวมทุกอย่างเลยเนี่ย
คือตำราเขาบอกว่าผู้พิทักษ์หัวใจมันเป็นทองแดง
อืม
อืมค่ะ
อ่า คราวนี้หัวใจมันเป็นทองแดงคำว่าหัวใจเนี่ยมันต้องยังไงมันต้องเต้นได้
มันเป็นอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า เขย่าเนี่ยคือมีเสียงมันเต้นอยู่อ่า
มันเต้นอยู่มันต้องเต้นได้
อ่า
เนี่ยนี่คือความคิดกูไงมันต้องเต้นได้ไม่งั้นมันเต้นไม่ได้จะเรียกมันเป็นหัวใจได้ไง
เออ เออ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าก็เลยฝังกิ่งลงไปเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแม่งโคตรของความทำยากเลย
และที่สำคัญคืออาจารย์ต้องเติมเติมอย่างให้ด้วยใช่ไหมอืม
เจิมทุกองค์อ่าเจิมทุกอันไอ้ที่เจิมชุดนี้ที่เจิมเนี่ยคือนำฤกษ์หมดเลย
เป็นน้ำเรื่องหมดเลย
เป็นนำฤกษ์หมดเลยก็คือสร้างห้าร้อยองค์เป็นนำฤกษ์หมดเลย
แล้วอาจารย์ผมถามนิดนึงที่ข้างหลังครับที่อาจารย์แขกเขียนข้างล่างข้างบนคือยันจีนอาจารย์
อืม
เป็นตาประทับของเหมาซาน
อ๋อตามทำเหมาซาน
อ่าเป็นตาสำนักรุ่นกูเนี่ย
โอ
แล้วข้าง้ล่างก็เขียนอาจารย์แขกใช่ไหมอ๋อ
อ่าอาจารย์แขกอ่าเป็นตาสำนัก
คือวันนี้รุ่นเนี้ยก็ต่อไปก็เป็น
เนี่ย
ผมว่ารุ่นเนี้ยต่อไปจะเป็นตำนานของอาจารย์
ถ้า
เพิ่งรู้เปล่ามันเป็นคนจัดยังไม่ได้สังเกตเลยว่าใส่กิ่ง
อ่า ถ้าเกิดว่าเราพกไปเนี่ย เราเราลองเขย่าดูเราได้ไปเราลองเขย่าดูถ้าไม่ได้ยินนะไม่เป็นไรพกไว้พกไว้สองสามวัน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมาเขย่า
แล้วมึง
เดี๋ยวจะ
ได้
ก็เขย่าเลย
เขย่าอ
อ่ามึงยิ่ง
เดี๋ยวจะได้ยิน
ืม
พกนานเท่าไหร่มึงยิ่งเขย่าดัง
ยิ่งดัง
อ๋อเหรอ
อ่าของกูกูบอกแล้วของกูของจริงมึงลองได้
อืมของจริงพิสูจน์ได้นะ
อ่าลองได้ยิ่งมึงพกแต่ถ้ามึงมึงตั้งไว้
อ่า
มึงตั้งไว้แล้วมึงไม่พกสักสามสี่วันมึงเอาขึ้นมาเขย่าก็ไม่ค่อยดัง
อ่าค่ะ
อ๋
แต่ถ้ามึงพกมา
อ๋อ
อ
ทุกวันนะมึงยิ่งพกทุกวันยิ่งเขย่าดัง
เหมือนเราโพกเหมือนหัวใจเขาเต้นช่วงเขาเชื่อ
เหมือนเชื่อมเหมือนเชื่อมกับเรา
ถูกอ่
เราอ๋
เลย
านี่แหละของกูเทพไหมสุดยอดนะ
อ เทพเทพเทพ
อืม
กูบอกแล้วเนี่ยวัตถุมงคลชิ้นนี้แม่งโคตรไฮไลท์กูถึงโพสต์ไปก่อน
เทพ อืม
น่ะ
อ่าและที่สำคัญคือกูมีนำฤกษ์แค่ห้าร้อยองค์เอง ห้าร้อยองค์จริงๆห้าร้อยองค์จริงๆเคเทกันดูได้เลย
ครับ
ใช่
อ่าและที่สำคัญก็คือ
ใช่เพราะมีก็ห้ากล่อง
มันเป็นวัตถุมงคลจีนแนวใหม่ซึ่งไม่เคยมีใครทำ
ถูก
ชนวนมวลสารนี่คือกูเทพอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อ่าของนี่มาฝังนี่ถ้าไม่เจ๋งกูไม่ทำเพราะมันใส่ชื่อกูอยู่ข้างหลังแล้ว
ใช่ใช่ใช่มีชื่ออาจารย์อยู่
อ่า แล้วก็อันนี้มึงไม่ต้องไปถามหาคนเสกกูแต่เพียงผู้เดียวเลย
โอเคเลย
อ่าอันนี้คือสมาชิกรายการมาตัดสยามถึงจะใครเสกแล้วก็ถามกลับมาอาจารย์เสกไหม
อาจารย์เสกไหม
อ่าเพราะมันเชื่อกูมากที่สุดอยู่แล้วเหมือนกันกูก็เชื่อตัวกูเองที่สุดอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
กูกูให้กูเอาภาพไปให้คนนู้นคนนี้เสกกูบอกเลย
<laughs>
กูไปอีเวนต์กับพวกมึงให้พวกมึงสบายใจก็ได้แหละแต่ถ้าถามกูจริงกูไม่เชื่อกูเชื่อตัวกูที่สุด
อืม
ก็ก็เมื่อวานพี่ผมดูที่เฮียดูคลิปอ่ะเขาพูดถึงอาจารย์แขกอ่ะเขาถามอ้าวพระอาจารย์แขกอาจารย์แขกห้อยขุนช้างเหรอก็ไอ้เนี่ยพี่พี่พี่ต๋องบอกพี่ตุ๊กบอกเลยว่าอาจารย์แขกเขาห้อยพระของเขาเองอ่ะเขาไม่ห้อยคนอื่นเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อคนอื่น
ถูกต้อง
กู
เขา
เอาไม่เชื่อคน
เชื่อ
เขาเชื่อของเขาเองเขา
อื่น
กูเชื่อกูกูใส่พระขุนช้างกูเชื่อตัวกูเอง
จะห้อยขุนช้างเขาเอง เออ
ถูกต้อง
กูบอกแล้วของกูที่ชัวร์ที่สุดเพราะกูทำยังไงกูรู้ไง
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเขาบอกว่าอาจารย์แขกไม่ไม่ห้อยคนอื่นหรอกเขามีพระหลักล้านเขาก็ไม่ห้อยเขาห้อยของเขาเองเขาเชื่อเขา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่กูเชื่อของกูอ่ะกูให้กูเอง
เขาทำอะไรเขาห้อยของเอง อืม
เชื่อไม่เชื่อไม่รู้ขนาดพี่ตุ๊กยังห้อยเลย
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ใช่
โดนจนโดนจนเชื่อพี่ตุ๊กยังโดนจน
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เชื่อขุนช้างอ่ะ
ใช่ใช่จริง
ใช่ค่ะ
อันนี้พูดพิทักษ์เนี่ย อันนี้มีห้าร้อยองค์
มีข้อห้ามไหมคะอาจารย์
อืม
ไม่มีห้ามหาอย่างเดียว
คือตอนนี้
โอเค
ทุกคนลุ้นและราคาอาจารย์สูงต่ำพก
ได้หมด
ที่คอไหมอืม
ได้หมด
อันนี้ที่ตั้งใจทำมันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าหลายๆคนแฝงบนคอไม่ได้
ทำเป็นพวงกุญแจได้
อ่าทำเป็นพวงกุญแจได้เหน็บ
ไว้ใต้หมอน
อืม
ได้
สำหรับเด็กได้ไหมคะอาจารย์
ไม่จำเป็นไม่ต้องไปไว้ใต้หมอนไว้ตรงหัวเตียงเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
อ่าเขาก็พิทักษ์ทั้งทั้งเตียงเลย
อืมอืมอืม
โอเคค่ะ
พิทักษ์ทั้งห้องนอนแต่ว่าถ้ามึงจะเอานี้ไปติดกลางบ้านไม่ได้นะ
ติดกลางบ้านไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าเพราะมันไม่มีหัวใจมันเต้นไม่ได้มันต้อง
อ๋
อ๋
อยู่กับคนที่มี
อไอ้
อ
ชีวิต
ไอ้จริงมันควรควรจะพกติดตัวให้มันเต้น
เล่นการพนันได้ไหมคะอาจารย์
อันเนี้ยเราไม่ใช่คนกดเอง
อืม
อ่าอ๋อโอเค
อ่า อันเนี้ยเราไม่ใช่คนกดเองนะ
อืม
อาจารย์แขกไม่ได้กดนะเนี่ย
ใช่
อืม
แต่เรามีคนกดของเราพิเศษโดยเฉพาะเอ่ยชื่อไม่ได้
ที่ต้องนั่งสมาธิ ที่เขาไปนั่งสมาธิเดิมมา
ต้องให้คนนี้กด ต้องคนนี้กดคนเดียวเท่านั้น
หมายความว่าอาจารย์ไม่ได้กดเองแต่อาจารย์มีคนคนนี้คนเดียวที่
ใช่
มีทีมงาน
กดให้อาจารย์
กดได้คนเดียวเท่านั้น
ใช่แล้ว
คนเดียวเลยอาจารย์
คือคนที่กดเนี่ยเป็นคนที่
ธรรมะธรรมโมมาก
ธรรมะธรรมโมมากพูดดีคิดดีทำดีมาก
ก่อนกดจะต้องไปนั่งสมาธิ
อืม
อ่า
ที่วัดหลวงพ่อจ
อืม
แล้วก็วันวันหนึ่งเนี่ยกดไม่ได้เยอะนะ
รัญ ใช่
อืม
เพราะว่ามันกดได้น้อยมากกดได้น้อยมากอ่ะกดได้น้อยมากๆ
ใช่ค่ะ งานถึงเนียนมาก
เพราะว่าทุกองค์ดูอาจารย์เนี่ยมันสวยทุกองค์ไง
ใช่คือเขาต้องเขาต้องใจเย็นที่สุดอ่ะ
ๆถูกต้อง ถูก
อืม
อาจารย์แขกกดก็ไม่ใจเย็นขนาดนี้นะ
ต้องค่ะ อืม
อืม
ไม่สวยแน่นอน
ครับ
อ่าไม่สวยแน่นอนอันนี้คือเราไม่ได้กดมูลเหตุที่เราบอก ไอ้คนที่กดเนี่ยถูกหวยทุกวันเลย
อืมได้อานิสงส์
มันถะมันมันเอาง่ายๆนะไอ้คนที่กดพระเราเนี่ยมันก็กดให้เรามาหลายรุ่นนะ
อาจจะได้พุทธคุณไหม ค่ะ
มันไม่เคยขอพระอะไรกูเลย
ขอรุ่นนี้แน่นอน
มันบอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก็กลับมาให้หนูสององค์นะ
ขอเลย
อ่าขอเลย แล้วก็ก่อนล่าสุดกลับมาเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงแต่กูมันไม่ได้มีชื่อมัน
อ่าอ่าอ่า
เมื่อวานมันก็ถูก
ฮานอย
ถูกเหมือนกันอืม
ถูกฮานอย มาบอกเนี่ยตั้งแต่มันกดพระมานะถูกทุกวันอ่ะมีไม่ถูกอยู่ที่
ฮานอยเกาหุ้นใช่ไหมอาจารย์
มีอยู่สองวันที่มันไม่เล่น
อืม
คือมันดูคือมันไม่เล่นมันก็ไปกดนะคือมันบอกเลยว่าวันนี้อารมณ์มันไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรเลย
อืม
อืม
ก็เริ่มไม่เล่นหวยด้วย
อ่าแต่พอพอมันกดผู้พิทักษ์ปุ๊บมันเล่นเลย
อืมก็ถูก
ก็ถูกทุกงวดนะที่ถูกทุกวันนะที่ผ่านมาที่เราบอกว่าเนี่ยคือทีเด็ดเพราะพูดพิทักษ์อ่ะมันดีทางเรื่องโชคลาภโดยตรง
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้บอกให้งมงายนะแต่ว่าเล่าให้ฟัง
อืม
ครับ
และทุกคนที่ที่เราพูดเนี่ยมีตัวตนจริงด้วยนะ อ่ามีตัวตนจริงด้วย อันนี้ก็ ให้เช่าเนี่ยในราคาที่ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งโอ้โหถูกมาก
โอเค
อ่า หนึ่งพัน บาท
ถ้าถ้าไม่โควิดเนี่ยผมว่าองค์นี้ก็หลายพัน
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่โควิดก็ ห้าพัน
เออเพราะว่า
เพราะว่าโอ้โหมึงทำทุกอย่าง
ใช่สิ
เออมันมีทุกอย่าง
ขนาดนี้
แล้ว
และที่สำคัญนะของวันเนี้ยก็คือพระผู้พิทักษ์วันเนี้ย
เลย อ่ามีไฮไลท์ต่อ
คือตั้งแต่วันนี้ ไปเลย
ตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เนี่ย
ตั้งแต่วันนี้ไปเลย จนไปถึงวันจันทร์หน้าที่เราอัดรายการ
อืม ค่ะ
ปิดวันอาทิตย์ก็ได้เพราะวัน
อ่าถึงถึงวันอาทิตย์
วันงาน งานวันจันทร์หน้าทำไม่ทัน
อ่าถึงวันอาทิตย์ที่เราอัดรายการ
ครับ
วันเสาร์ดีกว่าเพราะว่าวันอาทิตย์ไม่ว่าง
อ่าได้
อ่าถึงวันเสาร์
แต่เราออกรายการ YouTube เมื่อไหร่
วันเสาร์
อืมเราออกรายการ YouTube ไหมอาจารย์ไม่ให้โอกาสสมาชิก YouTube เลยเหรอ พอนี่เราไลฟ์สดใช่วันอาทิตย์แหละ
วันที่อาจารย์ ทุกคนก็ทำ
อ่าวันอาทิตย์ก็วัน
อ่
เออ
อาทิตย์
าใช่
เพราะเป่าบอกว่ามัน
เอางี้แล้วกันอ่าวันอาทิตย์แล้วกัน
เอาวันอาทิตย์
อ่
วันอาทิตย์อ่าวันอา
อ่ะ
า
ทิตย์ ให้คนที่เช่าจนถึงวันอาทิตย์
อืม
แจ็คเราออกรายการวันวันไหน
เวลา
วันเสาร์
อ่าโอเคงั้นวันอาทิตย์
วันเสาร์
อืม
เวลาด้วยค่ะจะได้จะ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นของวันอาทิตย์
ได้ปิด เอาโอเคหกโมงเย็น
อืมปิด
สิ้นสุดที่หกโมงเย็นของวันอาทิตย์คือสิ้นสุดนี่ไม่ใช่สิ้นสุดเช่านะ
วันอาทิตย์ ค่ะ ค่ะ
คือสิ้นสุดการ
สิ้นสุดการเล่นเกม
เล่นเกม
ร่วมกิจกรรม
อ่า
คนที่เช่าผู้พิทักษ์วันนี้หนึ่งองค์ต่อหนึ่งสิทธิ์
หนึ่งองค์เนี่ยหนึ่งองค์ได้หนึ่งชื่อได้หนึ่งสิทธิ์อ่า
ต่อหนึ่งสิทธิ์ ได้หนึ่งรายชื่อ ก็คือสมมติถ้าคุณเช่าสิบองค์คุณก็จะได้สิบรายชื่อ
สิบรายชื่อเช่าห้าสิบองค์ห้าสิบรายชื่อ
เราจะเอารายชื่อที่คนเช่าทั้งหมดเนี่ย มาจับในวันจันทร์
อืม
อาจารย์
ที่เราอัดรายการ
ครับ
ใคร ที่เราจะจับเนี่ยมีหนึ่งรางวัล
อืม
ก็คือได้
รางวัลใหญ่
หูเขียนมือผืนนี้เลย
โห
โอ้
ได้หูเขียนมือผู้พิทักษ์ผืนนี้เลยและอันนี้เป็นผืนนำฤกษ์ด้วยนะ
ได้ ได้หูผืนนี้ผืนเดียว
ปกติอะห้าหมื่นไหม
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อาจารย์
ปกติผืนผืนนี้นำฤกษ์นี่ห้าหมื่นบาทขั้นต่ำเลย
อาจารย์แจกให้หนึ่งผืนนะครับใครแรนดอมได้
ก็คือถ้าเกิดว่า อ่าแรน
แรนดอมเจ้าอาจารย์จับฉลาก
แรนดอมหรือจับ
เอาจับดีกว่าอาจารย์ลุ้นเลยจับ
จับดีกว่า ต่างคนต่างทำอาจารย์จับเอง
แต่
อ่า
ง่ายสุด
แต่
ได้
อ่าเดี๋ยวก่อนจับก็ทุกเพจก็ลงรายชื่อของแต่ละคนเอาเอง
อืม
อ่าได้
อ่ะโอเค
นั่นแหละแล้วก็
อาจารย์นะต่ออาจารย์ต่อ
เพื่อเพื่อความสบายใจไงให้แต่ละเพจลงราย
ก็คือ
มันเขางงไหมงงไหมไม่
ชื่อ
ไม่ไม่งงก็ก็คือใครเช่าหนึ่งองค์ได้หนึ่งรายชื่อ
งงไม่งงนะ อ่า งงไหมในไลฟ์สดใครงงไหม
ได้หนึ่งรายชื่อ
ถ้าถ้าเช่าห้าองค์ก็ได้ห้าชื่อ
ได้ห้าราย
อ่า
สิบองค์ก็สิบชื่อห้าสิบองค์ห้าสิบห้าสิบชื่อ
ชื่อ ใช่แต่จะสิ้นสุดในวันอาทิตย์
อาทิตย์ตอนหกโมงเย็น
ตอนหกโมงเย็น
จะปิดการคือเช่าได้อะทุ่มหนึ่งก็เช่าได้แต่ชื่อจะไม่มีเขียนให้แล้ว
จะปิด แต่ชื่อจะไม่มีแล้วเพราะว่าต้อง เห็นใจ
ทุกคนต้องทำอ่า
ทีมงานแอดมินในการ
แล้วก็วันจันทร์
สกรีน list รายชื่อหน่อย
อาจารย์จะมาจับแจกให้หนึ่งรางวัลนะครับรางวัลใหญ่
ถูกต้องค่ะ
อ่า
หนึ่งรางวัลอ่า
ก็ช่วงบ่ายโมงเนี้แหละของวันจันทร์หน้า
ตอนตอนไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์จะจับโชว์
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็คนที่กดไลค์กดแชร์เราจะแรนดอมด้วย ให้ห้ารางวัล
อ่ะ
แต่ว่าไอ้ห้ารางวัลนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตกใจ
ไม่ใช่นี่แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยว
หู
ตกใจ
อาจารย์บอกอีกทีคือเอางี้สรุปง่ายๆก็คือคนที่เช่าผู้พิทักษ์เนี่ยหนึ่งองค์ต่อหนึ่งรายชื่อ
เนี่ย
ค่ะ
อาจารย์จะจับแจกผ้ายันคูคูเทพิทักษ์เขียนมือหนึ่งรางวัลส่วนวันเนี้ยทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เนี่ยเราก็จะเก็บรายชื่อไว้
ค่ะ
วันจันทร์อาจารย์จะมาแรนดอมห้ารางวัล
อ่าแรนดอมห้ารางวัล
แต่รางวัลอะไรอ่ะไปลุ้นเอง
ไปรอลุ้น
อืม
อ่ามีห้ารางวัลให้นะครับ
รอลุ้นวันนั้น
ไม่ธรรมดาแน่นอนล่ะ
อ่าโอเค
ก็ วันนี้นี่ เอากันให้ได้มีห้าร้อยองค์
อืม
อ่ามีห้าร้อยองค์นำฤกษ์มีแค่ห้าร้อยองค์เท่านั้น
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ ไปสู้รบตบมือเอากันให้ได้แล้วกัน
ถูกต้อง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะมิสเตอร์แจ็คอ่ายังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่วันจันทร์พร้อมกับการจับรางวัล
ใช่
ผู้เขียนมือผู้พิทักษ์เหมา
จ้ะ
ครับผม
ซาน
ครับผม